มาแล้ว เดี๋ยวบริการ will first check the area ขอบคุณครับเราได้พิธีกรพร้อมกันแล้วและที่ความหมายของเราได้ถูกกันอยู่วันนี้ท่านประธานอยากจะบอกว่ายินดีต้อนรับ Welcome to ตังชู เชิญท่านประธานของเราต้องติดตามชมนะตอนนี้ท่านประธานเราขึ้นลิฟต์ส่วนตัวเลยทีเดียวบริษัทมิสเตอร์บโลเอารับไปถึงด้านบนแล้ว เมื่อไปถึงแล้ว เมื่อตรีทองต้อนรับเข้าตำรวจ Welcome Thailand Thank you มิสเตอร์บโลก็เดินทางกลับโดยสวัสดิภาพ เอาละครับเราพิธีการเปิดงานของเราก็ได้ซิส พอแล้วกันตลอดได้เลย เชิญรับฟังเรื่องความสามารถของรุ่นต่างๆดนตรีของเราในวันนี้สำหรับด้านซ้ายและในฝั่งนู้นเป็นแดนเซอร์สาวสวยค่ะมาด้วยกันสี่ท่าน four person dancer มาโชว์ลีลาการยักย้ายส่ายสะโพกครับหาชมไม่ได้มีอยู่ที่นี่ที่เดียวแห่งแรกแห่งเดียวโลกสิครับที่ Only Show in the World ที่เปิดฉากการแสดงความสามารถของผู้เราต่างทางด้านดนตรีของเราที่ขนาดนี้มามีที่ไหนตามมากันครับ โชว์ความหล่อเลยครับโชว์ความหล่อเลยนะใส่แว่นให้เรียบร้อย โอ้แม่เจ้า แม่แว่นสีชมพูใช่ไหมเราอ่ะ ขาหักเลยแม่ ตอนหน้าจริงๆเป็นอย่างเงี้ยเหรอ เป็นแชมป์มาทั้งสองสมัยต้องมีทีเด็ดมาโชว์แน่นอน Special Action วันนี้คุณรัศมีครับโชว์ไม้ตายเลย Special Action เฮ้ย ให้โชว์จริงๆมันจะมาเตะอย่างนี้ อีกครั้งหนึ่ง again look at the champion special action one more one more อุ้ยอุ้ย เก่งในไปไหนอ่ะ มองอะไรกันนักหนา พูดเนี่ยเข้าใจไหม The Challenger มิสเตอร์ตะมันน้อย มีผ้าคลุมสู้แมนล่อนมาเลยไหมอาหมันถอดผ้าโชว์ body เนี่ยนี่ เอาซาร่ายังอยู่นะถือไอ้นี่นะทิสตูแบ็กมาเลยอ่ะ อ้าวอ้าวช้ากันแล้วช้ากันแล้ว ไหวไหมความดันขึ้น ไปเลย แม่แต่ละตัวฮัลโหล โย่ ยิ้มหวานเลยนะ Can you smile ฟัน อะไรวะเนี่ยให้ดีเอาให้ดีสวัสดีทุกท่านเลยอ่ะตาเจ้าค่ะสวัสดีครับนมัสเต อยากจับมือมาละ shake hand มัน How are you today? ไม่ทราบปัจจุบันมันเรียกมือไงนะไอ้ one hand shake นะเรียก shake นะ again คือสมณะไปถึงผู้ท้าจะอะไรวะเฮ้ย วันนี้เด็กแม่ไอ้นี่เขาฝากเอาไว้สมันนอนไว้ อยากใส่เหลือเกินฮีวอนไหนโชเฟอร์ไหนหล่อมา เอาคืนมา มารยาทมีไหมฮะรู้เรื่องเลยเหรอจะเอาอะไรวะเนี่ยเฮ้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 ย ไอ้นี่จะไปกันใหญ่เลยเว้ยไอ้นี่เอ้ยมั่วแล้วมั่วแล้วโสระเบียบรักฮิตมีชื่อจริงช่วยเอกชัยครับปัจจุบันนี้อายุราว16 ปีเต็มๆครับ Look at the white crow ไทยสไตล์ตรากันไหนไทยตัวเรียนโลกโลกจำได้กันเนี่ย the only one in the world ชกมวยแต่มา45 ครั้งเนี่ยมัน lost ไม่เคยแพ้เลยครับเรียกว่าเป็นนักมวยดาวรุ่งสู้เหมือนกันเนี่ยปัจจุบันนี้ก็ถือว่าเป็นรองแชมเปี้ยนแบบหนึ่งเดียวเสียงดังในครั้งแรกนะเนี่ยเฮ้ยมัน ใจเย็นไว้หมันใจเย็นไว้ไม่ต้องรีบร้อนเลยครับชมหน้าผู้ท้าชิงสมนอยสระเบียบรักครับเรดคาร์เดือใช้เจ้าถึงกับหน้าแล้วโชว์เด็ดแข้งซ้ายมหาวิทยาลัยเล็บเล่นสกอร์เปียนโอเคอยู่ที่ดาวเดอะแชมเปี้ยนผ่านแล้วลูกแอนเดอะแชมเปี้ยนเทรนนิ่ง3 month เก็บตัวมา3 เดือนเดียวครับรอคอยวันนี้โดยเฉพาะเลยทีเดียวทราบประวัติสักน้อยนางศรีสิทธิ์เมืองตรีฮิตมีชื่อจริงที่บุญเกิดครับปัจจุบันนี้อายุตั้งแต่16 ปี16 years ชกมวยไทยมาแล้ว85 ครั้งโอ้โหลั่นเรือนะ ยังไม่แพ้กันกันเราสั่งเราแล้วถึง2 สมัยซีเนียร์แชมเปี้ยนทีเดียวที่ในการนั้นไม่ต้องพูดถึงแล้วเยอะแยะให้บ้าง ใจเย็นๆนะใจเย็นๆนะเดี๋ยวไม่ต้องรีบร้อนแล้วครับชมหน้าแชมเปี้ยนสมัยน้ำสิงห์สิทธิ์เมืองสุรินทร์ รู้คะแนนหงายท้องไปเลย จะหมุนทำไมนักหนาวเดี๋ยวจะอ้วกแตกกันไปเลยเริ่มครับยกที่หนึ่งราววัน มาครับมีสตรีก็พูดมาด้วยประสบการณ์หลายความสามารถประโปพระเจ้าเรือมาเรียมาต้องพูดถึงนะเรียบร้อยมากเลยสุดยอดดูเลยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยนอนแล้วติงนอนแล้วติงเผลอไม่ได้ว่าเผลอไม่ได้ว่าเอาไปประโยชน์นั่นเองเอาละครับชมกันเวทีกันดีกว่าด้วยยกแรกเนี่ยนั่งหัวสองฝ่ายดูชั้นวิเชียงแรกกันบ้างเลยกรรมการแจ้งพร้อมเรียบแล้วรักกันขึ้นตั้งไฟเปิดฉากมาชก อ้าวเฮ้ยชกกันดิเฮ้ยทำไมชกกันอย่างนั้นนะโอเค one more time เปิดฉากมาตรงนั้นปรีกันมาต่อยซ้ายต่อยขวาน้ำสิงแรกมาตะขวาตัดกันก็อยู่เอาทีไม่มีใครครับสมรสดักลงมาตีเขาโอ้โหวงในทำงานแล้วน้ำสิงมาดูซ้ายขวาโอ้รักกิ้งไปเชียววอแล้วฟอร์ทูอะไรตอนนี้เอวบัวสับศอกมาดูหลากหลายฤาษีหมดยามาสมรสครับพลิกเหลี่ยมวงในเขาว่าไรคิงเข้าไปเอาแล้วน้ำสิงลงมาด้วยความโมโหต่อยซ้ายต่อยขวาเตะขวาไว้ไรคิงไปเชียวโอ้โห แต่ละก่อนเนี่ยมั่นใจนี่นับนะครับ one two three four five six seven เฮ้ย ไปไหนมานี่เลยกำลังนั่งดูเคาะระฆังได้ไงดูมือกรรมการอีก อันถึงรออยู่แล้วลิงก็ริงวอเตอร์ไปน้อยไปวันมอวันมออีกอึกนึงโอ้ยนั่นก็เยอะมาแล้วพรู โอ้ยทุ่มถึงสร้าง เนี่ย Don't worry Don't worry นะครับไฟแล้วทูเดินแทนเชือกปรีมาดูซ้ายขวาตามขวาก็เดินแทนเชือกเดินแทนเชือกลองต้องเลยทีเดียวโอ้โหมาแล้วคิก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 โอ้โหหลัวจับหลัวจับหลัวจับมาเบรกก่อนแยกก่อนไม่ต้องซ้ำนับครับ one two เดี๋ยวเดี๋ยวกรรมการไอ้นางขายไว้เลยเฮ้ยบอยบอยบอยมาทำไมมา เฮ้ยอะไรวะเนี่ยเฮ้ย อย่างกระโดมิโน มันเกิดอะไรขึ้นกรรมการอยู่เนาะ มวยปั้มและเร่งมวยปั้มแล้วก็เฮ้ยเฮ้ยอะไรไม่ได้กรรมการนับเลยนับเลยนับ one two ไปทำผักเชือกครับสองเลยเดินการคือวุ่นวายนับเตือนแต่ช่วงชุดมันก็ปรีเข้ามาแล้วเข้าไปทางซ้ายขวาเอาได้ไงเอาได้ไงวันดูเวทลิงขึ้นเชือกไปเป็นไงแป๊กมาเด็กเขา one two three เรียบร้อยแต่มันน้อยไม่ยอมแพ้กันมาด้านหลังครับตอนนี้ที่คิกแต่ขวาทำแต่มาโดนซ้ายขวาต้องวิ่งมาแป๊กกินไปเที่ยวโอ้ยโอ้ชักเลยนะไหวไหมงี้ด็อกเตอร์คุณหมอเดี๋ยวเธอคุณหมอเล่เล่เล่หมอไม่ได้เลยหมอคำเชิญ หมอหายไปไหนแล้วหมอ มานอนเล่นอะไรอยู่นี่เราไปเอาบอกกรรมการหยิบเครื่องไม้เครื่องมือตรวจเช็คเดนเจอร์ก่อนส่งไปเลยเอาไปโยนทิ้งทำไมวะนะโอ้ original ใช้หูฟังธรรมชาติ เป็นไงถามคุณหมอนะเดอะแชนเจอร์โอเคจะต่อไหวแล้วเต้ด็อกเตอร์สันหน้าเลยบอกว่า no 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 เป็นว่ากรรมการต้องสั่งยุติการแข่งขันแชมป์ในวันนี้ต้องเป็นของน้ำสีสิทธิ์เมืองสุรินทร์ เรียแชมเปี้ยนแล้วกองไก่ที่ผ่านไปหมายสามสวยงามกันชนะมาวันที่สองนี่เองถือกันแชมเปี้ยนครับคุณกรรมการ The winner วันนี้น้ำสีสิทธิ์เมืองสุรินทร์ อ้าวไอ้หมันพักแต่แล้ว
ค่ะเดี๋ยวพี่มิวจะขึ้นไปถ่ายรูปกับน้องแอปเปิลนะคะ
เฮ้ยไม่ต้องให้เขาเปลือกอะ เอาเปลือกไปแยกเอาไปคืนให้เปลือก เอาเปลือกให้กลับ สวัสดีครับด้วย สวัสดีครับ สวัสดีครับ เดี๋ยวอีกรูปหนึ่งอีกรูปหนึ่งนวดก่อนลูก
สำหรับเทปนี้พวกเราเดอะแก๊ง
ร้าน
วีคิสมายก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ
อย่าลืมกด subscribe พวกเราด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบาย เริ่มนะคะ
love love นะคะ
ไปแล้วครับ บ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบายงั้นครับบ๊ายบาย
บ๊ายบายน้องลิง
โมบ๊ายบายบ๊ายบาย บ๊ายบายบ๊ายบาย
MacDonald had a farm, E-I-E-I-O. And on his farm he had a dog,
บ๊ายบายบ๊ายบาย หอมอย่างเดียวเลย จะหอมอย่างเดียวเลย
ดึงแรง